ส้มตำ
อะไรนะคะ
ที่หอดรสแต่ส้มตำ
Jag tänker på Karlssons varje gång jag sett
คิดฮอดตลาดต้นตาล
tänkt Torsstaden.
ทอดต้นต้นตาลต้นตาล
ตลาดอะไรนะคะ
ตลาดต้นตาล
คิดฮอดตลาดต้นตาล
ที่ทอด
ตลาดต้นตาล
ทำไม่กิน
น่ากินจังเลยนะ
Mm. Många. Det räcker.
น้องนาแม่กินอะไรเนี่ย
Jag smakar igen.
Jag ät. Så ja.
เย็นเย็นโอ้
Det var jätte... Får jag det?
Mm. Jag är snäll, jag. Kan ta här på också.
มีข้าวต้มด้วยเหรอไหนข้าวต้มอยู่ไหน มีข้าวต้มไหมคะ โอ้ยแม่ก็กินสองอันนี้ก็พอแล้วกุ้งหกตัว โอ้บรรยากาศ
Ja.
ฝนตกค่ะ
Det här.
Skål.
คิดถึงขอนแก่นเด้อยากไปกินข้าวอยากไปกินข้าวที่ตลาดต้นตาลในหัก
Ja.
โอ้
Kolla pappa.
Mm, lek inte med maten.
Jag leker inte, jag ska äta då.
จะไปกินข้าวที่ตลาดต้นตาลไหมไปตลาดต้นตาลพูดสิตลาดต้นตาล
Ta en tomtan.
again ตลาด
Ta en tomtan.
ต้นตาล อืมขอนแก่น
Konken.
Kan man ha det här med räka?
you remember ไหม
Ja.
คำอีหวกตลาดต้นตาล
Ta tomtan.
ตลาดต้นตาล
อายุ remember
Mm.
ตลาดต้นตาลโอ้ยอยากไปกินยำตีนไก่เนาะลูกเนาะ
Så yummy.